บันทึกลึกลับ
ไม่เพียงแต่ สี่สิบเจ็ด วัน ภายหลังที่หลวงปู่แย้มมรณภาพ ที่พบว่าสังขารของหลวงปู่ไม่เน่าสลาย แม้กระทั่งทุกวันนี้ ล่วงเลยมากว่า สี่ เดือน นอกจากร่างที่ไม่เน่าสลายแล้ว ผู้ที่ไปกราบไหว้หลวงปู่แทบทุกคน ยังพบว่าเส้นผมและเล็บของหลวงปู่แย้มยังยาวออกมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
ธรรมดาหลวงปู่วันที่มรณภาพเนี่ยนะ โกนศีรษะหมด เป็นศีรษะโกนหมดเลยทุกอย่างโกนหมดทำความสะอาดแบบว่าทุกอย่างไม่ให้โดนไม่ให้อะไรอะไรน้ำเนิ้มก็ไม่ให้โดนทุกอย่างคือให้ให้นอนอยู่ธรรมดาเหมือนคนนอนธรรมดาแต่ตอนนี้ณวันนี้แล้วเนี่ยที่รายการบันทึกลึกลับมาถ่ายเนี่ยมาอินเสิร์ตดูเนี่ยนะฮะผมงอกออกมาเยอะเลยแล้วก็ทั้งหนวดด้วยทั้งเล็บด้วย ทั้งเล็บเท้าด้วยนะฮะที่มองเห็นอยู่เล็บเท้าหลวงปู่นะงอกออกมาเป็นแหลมๆเห็นไหมฮะ แต่ก่อนนี้ไม่มีเพราะว่าทางอยู่โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาจะ ตัดทั้งหมดเขาจะไม่เขาจะดูแลเป็นอย่างดีเลย
รีโซริงคือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ถึงสภาพศพที่ยังคงมีสภาพดีดูแล้วเหมือนไม่เน่า คือผิวหนังเปลี่ยนสภาพกลายเป็นหนังที่แข็ง การรีโซริงจะสามารถเกิดขึ้นได้ต้องมีองค์ประกอบสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน คือ หนึ่ง อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมสูงกว่าปกติ และ สอง ภาวะความชื้นสัมผัสต่ำ คือมีความชื้นน้อย โดยอวัยวะภายในจะยังเกิดการเน่าตามปกติ แต่ทว่าสรีระสังขารของหลวงปู่แย้มกลับไม่มีปฏิกิริยาเน่าสลายทั้งภายนอกและภายในแต่อย่างใด
ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยก็เพราะว่าถือว่าท่านเนี่ยบำเพ็ญแบบเ, เกี่ยวกับเรื่อง พิธีต่างๆแล้วก็การสวดยัดมั่งการแบบสวดแบบว่าพุทธาภิเษกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่และวัดที่มาเชิญท่านไปเนี่ยพวกนี้นี่เราสวดมากๆนี่คือมันจะอยู่ในตัวเรานะมันจะอยู่ในตัวเรามันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าพิเศษไปในตัวเสร็จจึงสรีระหลวงปู่เนี่ย ไม่เน่า ถือว่า ท่านถอดจิต
ต่างคนต่างความคิดต่างเหตุผลที่จะพยายามค้นหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือสังขารของหลวงปู่แย้ม หลายคนจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อกราบร่างหลวงปู่และถือโอกาสพิสูจน์ด้วยสายตาตนเองว่าหลวงปู่แย้มไม่เน่าสลายจริงหรือไม่ ในโลกวิทยาศาสตร์ก็ต้องหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพื่อตอบคำถามให้ได้ว่าสังขารหลวงปู่แย้มไม่เน่าสลายเพราะเหตุใด แต่ในโลกของความเป็นจริงหลายคนมีความคิดเห็นตรงกันว่า นี่คือปาฏิหาริย์หลวงปู่แย้ม ที่หลวงปู่สะสมบุญสร้างบารมีมาเกือบทั้งชีวิต
ก็ได้มาวัดได้มาอะไรก่อนที่ท่านจะป่วยอ่ะแต่ว่าดูจากที่เราเป็น ฆราวาสเนี่ยเราก็เฝ้าติดตามเหมือนกันว่าพระองค์นี้น่านับถืออย่างไรอะไรเงี้ยท่านไม่ถือตัวนะครับคือพระจริงๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นเราก็เกิดศรัทธาคือดูแล้วท่านมีเมตตาอยู่ในจิตของท่านนะครับ แล้วก็ไม่สะสมคือทุกอย่างมีมีพึงมีพึงได้จริงแต่ท่านก็ผ่านหมดท่านก็แบบบำรุงวัดอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่เอาไว้เป็นของตัวตน ตรงนี้เราทำให้เราศรัทธามากศรัทธามากกว่าอภินิหารอะไรต่างๆอีกนะ
ท่านก็มีเมตตานะ ท่านมีเมตตาท่านเป็นคนใจดี ท่านใจดีแล้วเครื่องรางของขลังท่านก็ดีอ่ะ มีคน นับถือท่านมากเลยอ่ะคนละแวกนี้หรือคนใกล้ไกลก็มาหาท่านเยอะ
ก็ศรัทธามานานตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะตอนนั้นเคยมาเที่ยว ตอนนั้นลูกยังเล็กๆอยู่อ่ะเคยพาลูกมาเที่ยวมาเที่ยวก็ศรัทธาแบบว่า มาหาท่านแล้วแบบเราแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ากลับไปแล้วมันคลี่คลายได้ดีเหมือนท่านมีบุญญาธิการที่แบบ มหัศจรรย์อ่ะคือเราแบบเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้
ถึงแม้พระเดชพระคุณหลวงปู่แย้มท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ความดีที่ท่านสร้างไว้ ในวัดนี้ นะตลอดจนเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างไว้ นะ ก็ยังมีคนศรัทธานิยมชมชอบ ในด้านเช่าบูชาไปเป็นสิริมงคลเพราะท่านเก่งหลายๆด้านเพราะท่านมีชีวิตอยู่ท่านช่วยคนไปเยอะ มากไม่ว่าจะเป็นการไล่ผีพูดผีปีศาจไอ้สิ่งที่เรา ไม่เห็นตัวตนนะ นะไม่เชื่อคือเรียกว่าอย่าลบหลู่ นะสิ่งที่เราไม่ได้เห็น อาตมาภาพเองอยู่กับท่านมาตั้งแต่เด็ก เราก็เห็น ทนโดนคุณไสยโดนอะไรต่างๆ ท่านเป็น สมัยก่อนนี่ท่านมีชีวิตนี่ท่านไปเยี่ยมไข้เยี่ยมอะไรท่านไป โอ้ลูกศิษย์ลูกหามากมาย นะก็ความดีของท่าน เครื่องรางของท่านก็ยังมี ประสิทธิผลประสิทธิภาพ ฉะนั้นอาตมาภาพ ถึงเก็บสรีระท่านไว้ ญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์จะได้มากราบไหว้เพื่อขอพรท่าน เพราะท่านเป็นพระสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติดี นะคุณงามความดีต่างๆ อาตมาภาพจะไม่ทำการเผาหรือประชาบรรณกิจทั้งสิ้น ถือว่า วันนี้ ขออาศัยบารมี เราเอง ก็ยังไม่แก่กล้าเท่าไหร่ ขออาศัยบารมีให้ท่านปกปักรักษาวัดตะเคียน นะเป็นร่มโพล่มไทรของคณะศิษยานุศิษย์ต่อไป
คุณผู้ชมสามารถพิสูจน์ด้วยสายตาและกราบสังขารของหลวงปู่แย้มได้ด้วยตนเองเลยนะครับ ทุกวันที่ศาลาลอย วัดตะเคียน จังหวัดนนทบุรีครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมปรากฏการณ์ลึกลับปาฏิหาริย์หลวงปู่แย้มได้อีกครั้งนะครับ ทางโทรศัพท์มือถือระบบ เอ ไอ เอส ที่ channel dot kantana dot com และทาง Miracle Channel แห่งนี้แหละครับสำหรับวันนี้ พี เค และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ ตามที่อยู่นี้
เพราะมีคนตาย เพราะอยากกินเลือด หรือเพราะเหตุใด ประตูโบสถ์จึงมีสภาพอย่างที่เห็น ไขปริศนาปรากฏการณ์ลึกลับ อาถรรพ์ทวารบาล บันทึกลึกลับที่นี่ที่เดียว Miracle Channel